สำนักงานชลประทานที่ แปด ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา นายเกรียงไกร ภาคพิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ แปด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการชลประทานนครราชสีมา ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้นายวชิรพงษ์ เพ็งแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และนายชนก ขุนเพชรวัน หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สี่ โครงการชลประทานนครราชสีมา กล่าวถึงสถานการณ์น้ำและการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังนี้
สวัสดีครับ กับผมนายวชิรพงษ์เพ็งแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำสำนักงานชลประทานที่แปด จุดที่ผมยืนอยู่วันนี้คือจุดที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง ซึ่งเป็นที่ตั้งของตำบลบัลลังก์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนั้นมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันมีน้ำในอ่างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรซึ่งคิดเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำ ที่อ่างสามารถรับได้นะครับปัจจุบันนี้นะครับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างได้ระบายน้ำออกจากอ่างในอัตราวันละหนึ่งล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตรครับหรือคิดเป็น สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ น้ำที่ไหลเข้าวันนี้ประมาณหนึ่งล้านสามแสนลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ ในส่วนของความช่วยเหลือทางกรมชลประทานเองได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่ประตูบ้านบัวจำนวนสองเครื่องเพื่อผลักดันน้ำลงสู่ลำน้ำมูล ข้อที่สองเราได้ดำเนินการติดตั้งบิ๊กแบ็กเพื่อปิดคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาและคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายเพื่อนำปริมาณมวลน้ำทั้งหมดลงสู่ลำน้ำเดิมครับ ส่วนที่สามทางชลประทานเองได้มีการ standby เครื่องสูบน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ที่ฉุกเฉินต่อไปครับ ขอบคุณครับ
โดยจากการลงพื้นที่พบว่าปริมาณน้ำที่ไหลจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง ได้ไหลเข้าพื้นที่การเกษตรของประชาชน ซึ่งจากการสอบถามประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับก็ผมประสิทธิ์นงนุทศนะครับประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ ก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนนะครับหรือกลุ่มเกษตรกรนะครับ น้ำ ปีนี้นะครับมาเร็วนะครับทุกปีจะมาไปปลายสิงหานะครับสิงหากันยาแต่ปีนี้มาต้นสิงหานะครับทำให้น้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเต็มเร็วนะครับก็น้ำที่เอ่อล้นนะครับ ก็ไปท่วมพื้นที่ทำการเกษตรบางส่วนนะครับแต่ทางชลประทานก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการ เอาถุงบิ๊กแบ็กนะครับใส่หินก็ดีทรายก็ดีไปกั้นนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ก็มีบางที่นะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับน้ำนะครับก็ได้ท่วมคันคลองนะครับเพื่อไปไปผลกระทบไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไก่นะครับฟาร์มเป็ดนะครับก็มีเป็นบางส่วนแต่เล็กน้อยนะครับ แต่คราวนี้ชาวบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือช่วยป้องแล้วก็ทำเพื่อให้น้ำไหลไปตามทางก่อนนะครับลงพื้นที่ทำการเกษตรก็ ประมาณ สามสี่ เจ้านะครับเป็นคำเทศนะครับคำเทศเพชรนนไทยนะครับก็ตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่นะครับแต่ก็ ถ้าทางชลประทานนะครับก็ปิดบิ๊กแบ็กเพิ่ม ก็จะตรงนั้นก็แก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเป็น ได้ดีนะครับตรงนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลบะลังนะครับที่กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับพื้นที่ของตำบลบะลังก็ดีนะครับตำบลใกล้เคียงก็ดีก็ขอบคุณทางกรมชลประทานนะครับที่ช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ กลางคืนนะครับผมก็เห็นใจนะครับกลางคืนก็ยังทำ เพื่อป้องกันน้ำช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทางกรมชลประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ที่ช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับก็เป็นตัวแทนพี่น้องนะครับขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
นอกจากนี้ได้มีการติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ โดยศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ โครงการชลประทานนครราชสีมา ซึ่งมีการบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ Upper Blue Curve และติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิด หากต้องการความช่วยเหลือติดต่อได้ที่โครงการชลประทานนครราชสีมา สำนักงานชลประทานที่ แปด หรือโทรสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ตลอดเวลา